ป๊อก–มาร์กี้ ควงครอบครัวร่วมกิจกรรมไบกอนร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออก เมื่อครอบครัวคนดังแห่งวงการ ป๊อก ภัสสรกรณ์ จิราธิวัฒน์และมาร์กี้ ราศรี บาเล็นซิเอก้า จิราธิวัฒน์ควงลูกแฝดมีก้า มีย่า มาร่วมกิจกรรมพิเศษไบกอนร่วมใจต้านภัยไข้เลือดออกที่จัดขึ้นโดยแบรนด์ไบกอนเพื่อส่งเสริมการรับรู้เกี่ยวกับโรคไข้เลือดออกและการป้องกันยุงลายผ่านกิจกรรมแบบ interactive โดยเนรมิตศูนย์การค้าเมกะบางนาให้กลายเป็นสมรภูมิต้านยุงลายขนาดใหญ่เชิญชวนครอบครัวไทยมาร่วมเรียนรู้วิธีการป้องกันโรคไข้เลือดออกแบบถูกต้องและสนุกสนาน ภายในงานจัดเต็มความรู้และกิจกรรมต่อเนื่อง 3 วันเต็ม
ก็จริงๆจริงๆเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติแล้วเราก็รู้สึกผูกพันกับแบรนด์นี้ครับเพราะว่าเราก็ใช้อยู่ที่บ้านจริงๆอะเนาะแล้วก็ด้วยความที่บ้านของผมเนี่ยมันอย่างที่ทุกคนทราบมันติดน้ำแล้วก็มีต้นไม้มีอะไรค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็ผมกับครอบครัวแพ้ยุงมากๆแล้วเราก็ไม่ได้อยากจะโดนกัดเลยพอมีผลิตภัณฑ์นี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราอุ่นใจไปได้อีกเยอะเลย
ใช่ ใช่ ใช่ก็เหมือนเป็นการสร้าง awareness ให้คนได้รู้ด้วยแหละค่ะว่าไข้เลือดออกมันอันตราย
ใช่ ถูกต้อง
ใช่ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอะค่ะที่ว่ามีติดบ้านไว้สำหรับทุกบ้านเนี่ยแหละเพราะว่าจะให้ไล่ตบยุงให้หมดก็ยากเกินไปไม่ไหวฉีดเช้าแล้วก็กลางคืนง่ายสุดเช้าเย็นค่ะตอบโจทย์เพราะว่าเด็กๆเดี๋ยวนี้เวลาแบบว่าเล่นชอบเล่นวิ่งไล่จับบ้างเล่นซ่อนแอบชอบไปซ่อนกันที่ไหนคะ
Inside the bushes, sometimes in the closet, sometimes
อยู่ใน
ภาษาไทยเป็นภาษาไทย
ที่ห้อง ข้างหลังผ้าม่านใช่ไหมคะ
and sometimes I hide behind the box.
อ๋ออยู่หลังกล่องด้วย หลังกล่องด้วย อ๋อเนี่ยชอบ แบบแอบ
A lot of boxes at the bottom.
ซ่อนเล่นซ่อนแอบก็ชอบโดนยุงกัดเป็นประจำเลยอะค่ะคือทุกครั้งที่แบบเวลาไปงานไบกอนอะจะได้ความรู้เก็บกลับมาใช้ในชีวิตประจำวันได้จริงแล้วก็ง่ายตลอดเลยอย่างครั้งที่แล้วเราก็รู้ว่าอะสิ่งที่เราต้องเก็บที่บ้านอะมีอะไรบ้างห้ามทำให้บ้านรกเพราะว่ายิ่งบ้านรกเนี่ยเขาเรียกว่าหลืบที่ยุงสามารถแบบไปซ่อนไปแอบไปหลับได้แล้วก็มากัดเราตอนกลางวันหรือว่าพวกแบบว่าน้ำขังเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะและที่สำคัญอย่างพวกแบบขยะต้องเก็บทิ้งอย่าแบบไปแช่ไว้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่สามารถใช้ได้จริงตลอดคือคิดว่าทุกคนน่าจะเคยรู้จัก
คืออันดับแรกอยู่มา60 ปีเราเกิดมาเรารู้จักแล้ว
ใช่
แน่นอน
เราเกิดมาเราก็รู้จักแบรนด์ไบกอนแล้วอะแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยแหละเราใช้ตั้งแต่เด็กด้วยค่ะเชื่อมั่นในตัวแบรนด์ด้วยค่ะไข้เลือดออกบ้านเราเนี่ยคือไข้เลือดออกคนไทยมันอยู่คู่กันมานานมากเลยแล้วก็มีผู้เสียชีวิต
เชื่อมั่น
แทบจะเกือบทุกปีเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยากจะแบบสร้าง awareness ให้ทุกคนได้แบบระวังบางทีแบบว่ายุงตัวเล็กๆเนี่ยอาจจะทำให้เราแบบว่า ลำบากได้ก็เลยอยากจะป้องกันดีกว่าแก้
ก็อยากจะให้ทุกคนนึกถึงโรคไข้เลือดออกด้วยนะครับเพราะว่าเป็นภัยที่ใกล้ตัวมากๆแล้วเราอาจจะไม่ได้นึกถึงมันว่ามันร้ายแรงแค่ไหนก็อยากให้ทุกคนนึกถึงตรงนี้ไว้ด้วยมันมีวิธีแก้อยู่หลายอย่างนะครับก็อันดับแรกเลยก็คือเราจัดบ้านให้ไม่รกนะครับผมสองก็คืออย่าให้มีแหล่งน้ำขังที่เป็น จุดเพาะของยุงขึ้นมานะครับสามก็หาผลิตภัณฑ์อย่างไบกอนนะครับมาใช้ที่บ้านเราก็จะปลอดภัยจากโรคนี้
ค่ะ ใช่แล้วเขาสามารถกำจัดยุงได้ภายใน3วันด้วย ถือว่าง่ายสะดวกตอบโจทย์มากค่ะสุดๆเลย